สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจอกันที่แปลงผักนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆเอ่อสำหรับมือใหม่ที่อยากจะปลูกแรดิชนะคะ ปลูกแรดิชมีแต่ใบใหญ่แต่ต้นแต่ไม่เป็นหัวเลย เพราะอะไรเดี๋ยวเรามีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันค่ะ อันนี้นะคะเพื่อนๆหลายคนนะคะถามมาว่าปลูกแรดิชทำไม งามแต่ใบใหญ่แต่ต้น สังเกตไหมคะว่าใบสวยมากๆเลยค่ะ ใบแรดิชต้นใหญ่ใบสวยค่ะ นี่ค่ะ ต้นใหญ่ใบสวยแต่ว่าพอไปดูแล้วไม่มีแรดิชเป็นหัวเลยค่ะ มีแต่ใบใหญ่แต่ต้น วันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่มาแบ่งปันเคล็ดลับดีๆนะคะ ในการปลูกแรดิชในวันนี้นะคะ ว่าปลูกอย่างไรทำอย่างไร แล้วก็มีวิธีแก้อย่างไรที่ จะทำให้แรดิชของเราเป็นหัว เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันจ้า ตัวนี้คือแรดิชรุ่นเล็กนะคะ ที่เราแยกออกมาใส่กระถางนะคะ คือแรดิช เราให้เพื่อนๆสังเกตนะคะสำหรับมือใหม่ที่อยากจะปลูกแรดิชจริงๆนะคะ คือแรดิชนะคะเริ่มแรก หลังจากที่เราแยกตัว แยกแรดิชมาเพาะในกระถางหรือว่าในโรงแปลงอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตนะคะว่าแรดิชของเขาเนี่ยมีต้นไหนที่รากลอยบ้าง นะคะ มีต้นไหนที่รากลอยนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยนำดินนะคะ มาโรยค่ะ มาโรยเพื่อที่จะกลบรากของแรดิชอันนี้นะคะสังเกตว่าตัวนี้คือรากลอยนะคะ แต่ว่า มีบางต้นหรือว่าบางคนปลูกเนี่ยรากของเขาจะยาวจะยืดออกมานะคะ เริ่มตั้งแต่เล็กๆเลยค่ะ ให้เพื่อนๆเอาดินมาโรยนะคะ เอาโรยเอาดินมาโรยทับรากของแรดิชเพื่อป้องกันไม่ให้รากของแรดิชลอยนั่นเองค่ะ เนี่ย แต่ว่าต้องให้กลบตั้งแต่ ต้นเขายังเล็กๆนะคะ แยกออกมาประมาณสักเอ่อห้าวัน เอ่อประมาณสี่วันห้าวันนะคะ เพื่อนๆให้เพื่อนๆน่ะค่อยๆนำดินมามาโรยทับ รากของแรดิชเพื่อป้องกันไม่ให้แรดิชรากลอยค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เขารากลอยนะคะ เขาจะไม่เป็นหัวแน่นอนจ้า อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าต้นแรดิชรากลอยเป็นยังไง นี่ค่ะ นี่อย่างแบบนี้นะคะ รากของเขาจะลอยออกมาเห็นไหมคะ เนี่ยโคนรากโคนต้นของเขาจะยื่นแล้วก็จะยอยจะลอยออกมาเหนือพื้นแบบนี้นะคะ คือต้นนี้บอกเลยว่ายังไงก็ไม่เป็นหัวค่ะ ไม่เป็นหัวเนาะ เดี๋ยวเราจะลองกลบ เอารากเอาดินกลบรากของเขาดูนะคะ แต่ว่าไม่แนะนำนะคะ ให้กลบต้นใหญ่ขนาดนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆจะกลบนะคะ ต้องกลบตั้งแต่ต้นเขายังยังเล็กๆอยู่นะคะ เออ ตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ กลบให้เขาโคนจ้ำดินแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ เดี๋ยวเขาก็จะเริ่มเป็นตุ่มหัวขึ้นมานะคะ อันนี้นะคะเราก็ใช้วิธีกลบรากเหมือนกันค่ะ กลบรากของแรดิชตั้งแต่เล็กๆนะคะ นี่หลังจากที่เรากลบรากไปแล้วนะคะ สังเกตไหมคะว่าหัวของแรดิชเขาก็จะเริ่ม เขาก็จะเริ่มโผล่ออกมา แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะเขาก็จะเริ่มโผล่หัวเป็นตุ่มแดงๆขึ้นมาแล้วค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเป็นวิธีที่ง่ายๆนะคะ ใครที่มือใหม่อยากจะปลูกจริงๆนะคะ นี่บอกเคล็ดลับแล้วก็วิธีแก้ปัญหานะคะสำหรับคนที่ปลูกแรดิชแล้วไม่เป็นหัว เราใช้วิธีแบบนี้ค่ะ ใช้วิธีกลบ กลบรากโคนของแรดิชเพื่อที่จะไม่ให้เขาโผล่ รากออกมาเนาะ
ใส่รถการใช้ไฟก็นะครับในช่วงนี้
นี่ค่ะแรดิชเป็นหัวแล้วค่ะ
พิธีการ ต่างๆนะครับเริ่มจากการ ตรวจสอบ สินสอดทองมั่นนะครับ
นี่ค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้เราก็ใช้ วิธีเดียวกันนะคะ ด้วยการกลบรากของแรดิช เห็นไหมคะว่าเขาจะมีหัวออกมาแบบนี้ค่ะ อันนี้คือเราจะปลูกในแปลงผักเนาะ ปลูกในแปลงลงดินเลยค่ะ
นั่งพักผ่อนอยู่ข้างล่างก่อนนะครับ
นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวอันนี้คือ เอ่อเราปลูกในกระถางนะคะ นี่ อันนี้คือปลูกในกระถางค่ะ เห็นไหมคะว่าเราใช้วิธีกลบรากกลบโคนของแรดิชตั้งแต่เล็กๆนะคะ เอ่อ ออกมาก็จะเป็นหัวลักษณะประมาณนี้ค่ะ นี่เคล็ดลับดีๆง่ายๆสำหรับมือใหม่นะคะ ที่ว่าปลูกแรดิชแล้วไม่เป็นหัวนะคะ ใช้วิธีเดียวกับคุณพี่นะคะ รับรองว่าได้ผลแน่นอนค่ะ สำหรับแรดิชอันนี้ก็พร้อมที่จะรับประทานได้แล้วนะคะ ตัวนี้จะ